ดูซีรีส์จีนต้องเขียนจีนได้บ้างแหละ
着心中的
วันนี้เรามาหัดเขียนชื่อนางเอกสาวไป๋ลู่กันค่ะ
在手掌，我们彼此笑着岁月
ตัวอักษรไป
也坚定
แปลว่าขาว มี5เส้นขีด
记不得曾跨越过多少风和浪，做你的船桨，你是我的翅膀。
เขียนตามลำดับดังนี้ ไป
我们记得对方青涩的模样，满是骄傲的脸庞，时光溶掉了镜花窗。
ไป ตัวอักษรลู่ แปลว่ากวาง มีจำนวน11 เส้นขีด
是你是你身后的青春都是你，汇成了我的山川流星，为我下一场倾盆大雨，淋掉泥泞，把真的自己叫醒。
是你，是你，仲夏满是勇气
เตรียมสมุดดินสอปากกากันหรือยังเอ่ย
把披风上的墨镜抹去。
งั้นมาดูอีกรอบนะ